ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรท็อปฮิต โรงรถกษัตริย์บรูไนมหาอาณาจักรรถยนต์กว่า เจ็ดพัน คัน มูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ถ้าตีตราเป็นเงินไทยนะครับก็ราวๆประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทย เป็นกษัตริย์ที่น่าอิจฉาสุดๆเลยนะครับ สำหรับสมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสนันโบเกียมูอิสดินวัดดาวละแห่งอาณาจักรบรูไน หรือชื่อเต็มที่เรียกว่าเนการาบรูไนดารุสซาราม นี่เป็นชื่อเต็มของประเทศบรูไนนะครับ ด้วยพระราชทรัพย์มหาศาลจนเป็นที่กล่าวขานว่าทรงเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก มายาวนานจนไม่อาจมีใครเบียดแซงโค้งได้เลยนะครับ นอกจากจะทรงได้รับมรดกตกทอดมาจากราชวงศ์แล้วนะครับ การที่ทรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และเป็นผู้นำทางศาสนาอิสลามแห่งเนการาบรูไนดารุสซารามนะครับ ทำให้ทรงควบคุมด้านการบริหารและด้านเศรษฐกิจการเงินของประเทศไว้ทั้งหมด ซึ่งรายได้หลักมาจากการค้าน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติอีกทั้งการลงทุนต่างประเทศ ไม่เพียงแต่ตัวเลขในบัญชีทรัพย์สินเท่านั้นนะครับ แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าทรงชื่นชอบสะสมรถยนต์เรียกว่าขั้นสุดๆกันเลยนะครับ ทรงยอมทุ่มซื้อรถที่ล้วนแล้วแต่เป็น rare item ทั้งนั้นเลยนะครับ ทำเอานักสะสมจากทั่วโลกต้องยอมแพ้ในความพระทัยถึงถ้าภาษาบ้านบ้านเราเลยนะครับโคตรใจถึงเลยนะฮะ แต่ถึงไม่พอนะต้องมีตังค์ด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะที่ได้ถูกเปิดเผยมาก็เป็นเพราะเจ้าชายเจฟฟรีย์โบเกียวนะครับพระอนุชาองค์เล็ก ถูกกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์สินมูลค่ากว่าหมื่นล้านดอลลาร์ ทำให้สื่อต่างๆเริ่มขุดคุยความมั่งคั่งของพระองค์จนโลกตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อมาเจอสิ่งนี้นะครับ โรงรถกษัตริย์บรูไนมหาอาณาจักรยานยนต์นะครับรวบรวมรถหรูในคอลเลกชันส่วนพระองค์กว่า เจ็ดพัน คันมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในราชวังนูรูนณกรุงบันดาเซอรีเบอร์กวันอันกว้างใหญ่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับ มีโรงรถเพื่อบรรจุรถซุปเปอร์คาร์และสปอร์ตคาร์ระดับโลกที่เป็นคอลเลกชันส่วนพระองค์มากกว่า เจ็ดพัน คันเลยนะครับประเมินมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวอาณาจักรท็อปฮิตนะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตคาร์ว่ามีรุ่นไหนจำนวนกี่คันกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาณาจักรท็อปฮิตด้วยนะครับหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจที่ดีจากท่านผู้ชมนะครับ เรามาดูกันที่โรลส์รอยนะครับ จำนวนกว่าหกร้อยคันที่ท่านมีอยู่นะครับ เฟอร์รารี่ สี่ร้อยห้าสิบ คันนะครับ เบลเล่ สามร้อยแปดสิบ คัน เมอร์เซเดส-เบนซ์ มากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู มากกว่า สองร้อย คัน จากัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน หรือแม้แต่รถสปอร์ตสายพันธุ์สวีเดนโคนิเซกก็มีกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน และอีกหลากหลายยี่ห้อรวมทั้งรถโบราณที่ประเมินค่าไม่ได้ รวมแล้วกว่า เจ็ดพัน คัน โดยมีทีมช่างซ่อมบำรุงดูแลอาณาจักรเครื่องยนต์ส่วนพระองค์นี้นะครับ แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ โรลส์รอยซ์ดูจะเป็นรถที่โปรดปรานเป็นพิเศษนะครับ พระองค์ทรงใช้จ่ายกับโรลส์รอยซ์ไปกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท อย่างรถลิมูซีนโรลส์รอยซ์ซิลเวอร์สเปอร์ที่มีมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท เพราะตกแต่งภายในด้วยทองคำ ยี่สิบสี่ เค ทั้งคันเลยนะครับ ส่วนรุ่นปี หนึ่งเก้าสามสี่ คันนี้นะครับ เคยเป็นของปยูมันสินจิ ลักขจิราชสินยิ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยนะครับ ชื่อโคตรยาวเลยนะ เป็นผู้ปกครองเมืองราชโกฏ รัฐคุจราชประเทศอินเดียนะครับ แล้วถูกนำมาประมูล พระองค์ได้สร้างสถิติใหม่ให้กับการประมูลรถ ในราคาที่แพงที่สุดในโลกด้วยราคา สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท แต่รุ่นที่โปรดที่สุดคือ Rolls-Royce Phantom วี หนึ่ง ซึ่งผลิตเฉพาะผู้ที่ออเดอร์เท่านั้น และแน่นอนว่าทรงมี สอง คัน เบลเล่รถหรูสัญชาติอังกฤษ ที่ไม่เคยผลิตรถ เอส ยู วี มาก่อนเลยนะครับ แต่เขาก็สามารถทำได้ถ้าเป็นความฝันขององค์สุลต่าน โดยใช้ชื่อรุ่นนี้ว่า เบลเล่โดเมเนเตอร์ โดยสุลต่านได้สั่งซื้อทั้งหมด หก คัน ซึ่งแทบไม่มีใครทราบข้อมูลจำเพาะเกี่ยวกับรถรุ่นนี้สักเท่าไหร่นะครับ แค่รูปก็แทบจะไม่มีให้เห็นกันแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งรถสปอร์ตอย่างม้าลำพองแห่งอิตาลีคงต้องคันนี้เลยนะครับ Ferrari เอฟ สี่สิบ เพราะมีไม่กี่คันในโลกที่จะได้เป็นเจ้าของ โดย Ferrari ผลิตรุ่นนี้มาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของการผลิต เปิดตัวออกมาในราคา สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่หลังจากนั้นนะครับก็กลายเป็นรุ่นที่มีผู้ต้องการทั่วโลก ถึงกับยอมจ่ายเงินหลายล้านดอลลาร์เพื่อให้ได้มา Ferrari เอฟ สี่สิบ ของพระองค์จึงไม่เหมือนใคร เพราะเป็นรถพวงมาลัยขวา และแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่คันเดียว ว่ากันว่านะครับมีประมาณ เจ็ดถึงสิบ คันในโลกนี้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู NASCAR เอ็ม สิบสอง รุ่นพิเศษ เพราะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผลิต NASCAR เอ็ม สิบสอง ออกมาเพื่อเป็นรถต้นแบบ แต่ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ผลิตพิเศษขึ้นมาให้พระองค์ถือเป็นรถที่หายากที่สุดคันหนึ่งในโลกเลยนะครับ ถ้าภาษาแฟชั่นคงต้องเรียกว่าเป็น one of the king เพียงแค่ความพิเศษของรถไม่กี่คัน คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพระองค์เป็นนักสะสมรถอันดับหนึ่งของโลก เพราะรถทุกคันในคอลเลกชันล้วนแต่เป็นรถที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครกล้าเหมือนด้วยนะครับ สุดยอดนักสะสมรถหรูแห่งโลกก็ว่าได้เลยนะครับ ดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาณาจักรท็อปฮิตด้วยนะครับ